ในการส่งพวกไปรษณีย์เนี่ยนะคะค้าขายออนไลน์ส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นเนี่ยคำถามก็คือรายจ่ายดังกล่าวเนี่ยสามารถหักณที่จ่ายได้ไหมมาเป็นค่าขนส่ง เพราะว่าลูกค้าพิมพ์ถามมาเปรียบเทียบระหว่างเนี่ยส่งกลุ่มพวกไปรษณีย์นะไปรษณีย์ไทยกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Kerry Best Express Flash Express ทำไมบางกลุ่มหักณที่จ่ายได้บางกลุ่มหักณที่จ่ายไม่ได้ขอตอบแบบนี้นะคะในการที่เราเนี่ยเอาของที่เราขายของออนไลน์ไปส่งแบบนี้นะคะมันเป็นธุรกิจขนส่งโดยส่วนใหญ่เป็นธุรกิจขนส่งคุณจะจดเป็นวัตถุประสงค์ขนส่งหมดแล้ว ถ้าในวัตถุประสงค์ของบริษัทเป็นขนส่งแน่นอนค่ะได้รับการละเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มรายจ่ายในการขนส่งไม่มีแวตแต่หาก2คุณซื้อแพ็กเกจไปเอาลังเขาไปจ่ายตังค่าลังนู่นนี่นู่นนั่นนะคะถ้าคุณไปซื้อ packaging เขาไอ้ค่าของค่าแพ็กเกจมี VAT แต่ค่าขนส่งไม่มี VAT ดังนั้นเรื่องนี้จบไปก่อนนะต่อมานะคะหักหน้าที่จ่ายเอากลุ่ม Kerry Flash Express Best Express ก่อนหักหน้าที่จ่ายได้ 1% เป็นเพราะธุรกิจขนส่งหักหน้าที่จ่ายได้เลยนะคะจากยอดค่าขนส่งบางคนบอกว่าแล้วมันจะทำยังไงก่อนเพราะพี่ไม่รู้ยอดไงพี่ให้เด็กถือของไปชั่งน้ำหนักบางทีแม่งไซส์ส่งไม่เท่ากันนะคะขนาดระยะทางก็ไม่เท่ากันแต่ละครั้งก็ยอดจ่ายไม่เท่ากันถ้าคุณคิดว่ายอดจ่ายไม่เท่ากันคุณต้องไปดีลกับฝั่งบัญชีของสาขานั้นแล้วบอกว่าเลือกเอาว่าจะทำยังไงระหว่างจ่ายเต็มไปก่อนแล้วทุกสิ้นเดือนหรือทุกสัปดาห์เรามาเคลียร์เคลมกันทำหักหน้าที่จ่ายเคลมกัน นึกออกไหมคะหรือเขาบอกว่าไม่เอาไม่อยากเคลมไม่อยากทำอะไรย้อนหลังต้องการมาเป็นครั้งต่อครั้งคุณถือหนังสือรับรองไป สมมติว่าเป็นหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายนะให้พนักงานของคุณเดินไปแล้วก็ชั่งเลยพี่ชั่งดังนั้นในหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายที่มันเป็นเล่มนะคะก็เขียนชื่อบริษัทเราเขียนชื่อบริษัทสมมุติเป็น Best Express เป็นบริษัทอะไรนะกอไก่จำกัดขนส่งอะไรอย่างเงี้ยกอไก่ขนส่งจำกัดซึ่งเขาจดทะเบียนเป็นขนส่งเปิดเป็น Best Express สาขานี้ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องได้ยินคือคุณเขียนชื่อบริษัทคุณชื่อบริษัทเนี้ยบริษัทของ Best Express หรือว่า Kerry อะไรเนี่ยไอสาขาเนี่ยเขียนไปเลยตัวเลขรอไว้ก่อนเลยพอเสร็จปุ๊บเขาบอกราคามาปุ๊บเขียนเลยแล้วทำหักค่าใช้จ่าย 1% ตรงนั้นฉีกฟึ่งให้เลยเอ้า ปรากฏว่าอะไรคะคุณอาจจะสงสัยว่ากรรมการไม่ต้องเซ็นได้หรอคะหักหน้าที่จ่ายใครเซ็นก็ได้ค่ะถ้าคุณประกาศว่าคือจดว่าต้องมีตาประทับบริษัทด้วยคุณก็ปั๊มถี่ไว้ก่อนเลยปั๊มเอาไว้ก่อนคุณฉีก2ใบให้กับทางเคาน์เตอร์จบไม่มีปัญหาอารมณ์มาจ่ายค่าโทรศัพท์เข้าใจนะคะดังนั้นในกลุ่ม Kerry Best Express Flash Express จำเป็นต้องหัก 1% ถ้าคุณบอกว่าหูกรัดคลิปนี้เพิ่งจะมารู้พี่ จ่ายแบบไม่หักหน้าที่จ่ายเลยหลายหลายบาทมากเลยเป็นหมื่นเป็นแสนเลยอะแล้วอย่างนี้บิลใช้ได้ไหมคำตอบคือใช้ได้ใบเสร็จออกเป็นชื่อบริษัทถูกต้องในเรื่องกระบวนการการจ่ายนั้นภาษีมูลค่าเพิ่มแวตซื้อก็ใช้ได้ถ้ามีจากการซื้อพวก กล่อง packaging นะแต่ค่าขนส่งไม่มีแล้วนะกลับมาถึงตรงนี้มันใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้แต่คุณบกพร่องในเรื่องของหักณที่จ่ายแค่นั้นเองนะคะกลับกันไปรษณีย์หักได้ไหมหักไม่ได้คุณรู้ไหมว่าวัตถุประสงค์ของไปรษณีย์ไม่ใช่ขนส่งขายสแตมป์โอ้ my god อดีตการไปรษณีย์ขายสแตมป์จดวัตถุประสงค์หลักเป็นการขายสแตมป์ขายสแตมป์1ไม่มี VAT 2ไม่ต้องหักณที่จ่ายเป็นยังไงไปรษณีย์นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะไปรษณีย์ก็ไม่ต้องไปหักณที่จ่ายกับเขาส่วนคุณจะไปดีลกับ Best Express Flash Express หรือว่า เคอรี่คุณต้องดีลบางคนใช้วิธีการเดือนหนึ่งเคลียร์ทีบางคนใช้วิธีการไปหักณที่จ่ายตรงเคาน์เตอร์เลยบางคนสัปดาห์หนึ่งเคลียร์ทีบางคนทุกวันตอนเย็นฝ่ายบัญชีของเธอกับฉันเคลียร์กันทีหนึ่ง ต้องนัดต้องดิวและควรทำนะคะดังนั้นวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ